สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็สายฟรีก็คือชอบมากชอบกันสุดๆเลยนะคะ จะมาสอนหาคัมภีร์ขั้นสูงนะคะ ไว้สุ่มวงแหวนเวท ฟรีนะคะทุกคนแล้วก็จะมาสอนรับกรอบโปรไฟล์ต้มยำกุ้งด้วยนะคะ คือคุ้มๆสดๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น หินเลื่อนขั้นนะคะ จะเป็นหินเลื่อนขั้นแว่นหน้าฮอตอะไรประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมกำจกิจ ROV อะไรใหม่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีรับกันเลยอ่ะปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มาตรงนี้นะคะ กิจกรรมพึ่งเข้าใหม่ล่าสัตว์เฮ้ยล่าสุด <laughs> ถูกแล้วนะ เอาไปไหนแล้วเนี่ย นี่นะคะก็จะเป็น ทำกิจกรรมรับกรอบฟรีนะคะ ขออนุญาตแคปภาพไปเลย จริงๆอ่ะเราไปหากรอบตัวอย่างให้ใส่แล้วนะ แต่มันยังไม่มีนะคะทุกคน ทำภารกิจก็ตั้งแต่วันที่7ถึง14นะคะ ระยะเวลา 7 วันนะคะทุกคน ถ้าล็อกอินนะคะจะได้ไปทั้งหมด 10 แต้มนะ เล่นโหมดจับคู่กับสลิมนะคะ ไปอีก 10 แต้มนะ แล้วก็เข้าร่วมเกมก็ได้ไปอีก 5 แต้มนะคะทุกคน ก็สะสมทั้งหมด 60 แต้มในการแลกนะคะ แต่สำหรับใครที่ขี้เกียจเล่นก็เข้ามาล็อกอินก็ได้นะคะ ก็น่าจะได้กรอบโปรไฟล์แล้วนะ แต่แนะนำว่าถ้าเล่นก็จะได้เร็วนะคะ ขออนุญาตแคปภาพไปนะคะ ซึ่ง กรอบโปรไฟล์ต้มยำกุ้งเนี่ยใส่คู่กับ skin สลิมนะคะ สวยมาก นี่น่ารักมากนะคะทุกคน ต้มยำกุ้งมะละกอส้มตำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับไฮไลท์เด็ดสำคัญแล้วก็เป็น สกินถาวรด้วยนะคะทุกคนตรงนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ ซึ่งสามารถรับสกินฟรี แล้วก็ฮีโร่ฟรีนะคะ ได้ถึง 4 ตัวก็จะมีตัวทูเลนนะคะเป็น แล้วก็มีสกินทูเลนนะคะ มีสกิน แล้วก็มีสกินโตโร่นะ ก็จะมีฮีโร่จะมีเอนโซกับเฮเลนนะคะทุกคน ซึ่ง 4 ตัวนี้นะคะ เลือกรับได้แค่ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งสามารถวิธีรับก็ง่ายๆนะคะ แค่เข้ามาล็อกอินเช็คชื่อ ROV นะคะ ให้ครบ 20 วันเราก็จะได้ตาอัญเชิญไปเลยนะคะ พอได้ตาอัญเชิญเสร็จแล้วก็จะได้เป็นเลือกรับฮีโร่หรือว่าสกินที่เราต้องการนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ทุกๆวันพุธนะคะ จะได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงกันไปเลยแบบฟรีๆนะคะ เรามาล็อกอินก่อนนะ เย้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถล็อกอินชดเชยได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะสำหรับใครอยากล็อกอินนะคะ ก็ชดเชยก็ได้นะ ก็จะได้เป็นฮีเล่นขั้นแวนโอ้โห คุ้มอ่ะ โคตรคุ้มนะคะสำหรับล็อกอิน ROV รอบนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็อาทิตย์ถัดต่อมาจะได้เป็นบัตเตอร์ไฟนะคะ แล้วก็จะมีนาคอสนะ แว่นนาคอสนะคะ ลิง เอ้ย มีลิงด้วยนะคะ ถือว่ามากันเยอะอยู่นะ มากันแบบเกือบทุกตัวเลยนะคะ ขออนุญาตแคปภาพไว้ก่อนนะ แล้วก็ ถ้าสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นพรีเมียมนะคะ สามารถว่าพรีเมียมนี่คือทำยังไงนะคะ ก็คือก็จ่ายตังค์สมัครวอลเลย์พานั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน มาตรงนี้นะคะก็ฝั่งขวามือสุดนะจะได้เป็น ตรงนี้ ได้เป็นรูปโปรไฟล์นะคะ นี่น่ารักมากเป็นเช็คชื่อสะสมเหมือนเดิมนะคะ ถ้าครบ 10 วันจะได้เป็นเอโมจิบอนนี่ปรบมือนะคะ ถ้า 15 วันก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ ปีใหม่นำโชคนะคะ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์วิ่งอะไรอย่างนี้ 30 วันนะคะทุกคน ถือว่าคุ้มมากนะคะสำหรับ ROV Login สำหรับเดือนนี้นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้ก็อย่าลืมมารับสกินถาวรอะไรฟรีกันเยอะๆนะคะทุกคน สุดยอดสโก้ยสุดยอดแห่งความคุ้มนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ติดตามกดเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ ไว้มีกิจกรรม ROV อะไรมาเดี๋ยวเราจะมา อัปเดตให้รับชมได้ดูกันเรื่อยๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ